ก็ร้องมา1 2 3 3เพลงแล้วเป็นเพลงช้าหมดเลย อะไรนะ เฮ้ยเพลงเดียวอยู่เลยเฮ้ยได้ไง ก็ ในวันนี้ก็ถือโอกาส present เพลงของพี่ๆหรือเพื่อนๆ AF8 เอ้ยไม่ใช่ AF ทุกรุ่นไปพร้อมๆกัน เลยแล้วกัน อะไร พี่ครับ เดี๋ยวขึ้นเพลงมาเลยคนข้างหน้าก็จะหายสงสัยว่าเพลงอะไร อ่านมาหมดแล้วนี่หว่า เข้าหลังอย่าอ่านมาก่อนได้ไหมผมเล่นอะไรแล้วแบบรู้หมดเลย เตรียมตัวตั้งนานฉันจะไปหาเธอเธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็ได้แต่ดูว่าคืนนี้จะ หรือเปล่าดนตรีบรรเลงใจกำลังครื้นเครงเจอใครบางคนเอาแต่กดมือถือและเธอก็คือคนที่อยากจะ คืนนี้แต่เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเรา ให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชา มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ และฉันจะ กับใคร อย่ามัวก้มหน้าก้มตากดแต่กล้องเงยหน้ามามองกันบ้าง มองนาฬิกาใกล้เวลาเที่ยงคืนคงได้เวลาที่จะเข้าไปทักสักนิดหนึ่งชนแก้วเธอดูสักหน่อยกลัวไม่ทันไรเธอจะเดินหายไปกลัวไม่ทันการเธอจะเปลี่ยนเป้าหมายและผู้โชคร้ายกลัวจะกลายเป็นฉันคนเดิมอีกแล้วเพราะเธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลอย่าทำเย็นชา มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจเลยทีนี้ แล้วฉันจะ เธอไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อพี่มันไม่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเจ้าชู้ขนาดนั้นก๊อฟยังต้องตีตั้ง18รูถ้าอยากพิสูจน์ก็ขอให้เธอมาลองดูมันผ่านมาแล้วยุคที่พี่นั้นเคยเฟื่องฟู อย่าทำไม่รู้ไม่ชี้พี่เลยยอมออกตัวแรงสักขนาดนี้ นานๆพี่จะบวกที ไม่มองตาแบบนี้โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้หากผ่านคืนนี้ โดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ ยังมีอีกรอบหนึ่งอย่าทำเย็นชา โปรดเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใกล้ถ้าหากคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและทีนี้ แล้วฉันจะ กับใคร กับใครดี แถวนี้มีไหม ไม่เชื่อ กับใคร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ พี่ๆข้างบนอาจจะสงสัยคิดอะไรกัน ขออีกที อาจจะสงสัยว่าตะกี้ คนข้างล่างเขากรีดอะไรกันผมแค่ทำแค่เนี้ย พี่ๆที่อยู่ข้างบนคงจะคิดแลดูหื่นว่าคนที่ No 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 ศิลปินไม่เคยหื่นครับ พอแล้วเดี๋ยวก่อนจะโดนขุดคุยไปเยอะกว่านี้เอาเพลงต่อไปขึ้นมา